ซื่อเลย
สวัสดีครับ ว่าไงคุณต๊อบ
หลังจากเสร็จงานเมื่อคืนนี้
เหนื่อยมาก
พูดตรงว่าล้าวมาก
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ สิงห์ สิงห์โซดา
สิงสิงกูที
เมา นั่นมือกลองของเราเขา ใช้ชีวิตอย่างไม่คิดชีวิต เฮ้ยโทนี่
แล้วนั่น แล้วนั่นคือกลุ่มข้างๆมือกลองของเรา
กลับมา
เขาจะทำให้ฉันลงน้ำอย่างที่ไม่คิดชีวิตเหมือนกัน
แล้วเจอกันตอนกลับที่แม่กิมไล
เจอกันที่ไอ้ไม้
เจอกัน
ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้ววันนี้สวยงามมากๆชะอำ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อพี่ต้น
โจ๊ก
โจ๊กอะไร
โจ๊กแซ่ติ๋ว
ชิวไอ้บ้า ไอ้บ้าลบ ไป
มึงจะมาโฆษณาอะไรตอนนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปกินโจ๊กที่อร่อยสุดในชะอำตามกันไปฮะ
ไป ตามไปดู
นี่ครับ
ครับร้านโจ๊กริมชายหาด วิวดี
ขาประจำเราเลย โจ๊ก
ครับมาทุกครั้งกินทุกครั้งไม่เคยลดให้ผมสักครั้ง
ไอ้บ้า มือกองมือกองเรามือกอง
พี่ไม้เอาอ่ะ
ครับ
สองเลยสองเลยแม่
ของของผมไม่ใส่ขิงแม่
ของผมด้วย
ไม่ไม่ใส่ขิงกี่ถ้วย
ถูกด้วย ถูกด้วย
อ้าว
เพื่อนละสามสิบเอง
ถ้วยถ้วยเท่าไหร่ครับ
สามสิบลูก
เอาแต่ผมผมมาห้าคนแต่ผมมีร้อยเดียวแม่
นะ
ผมแม่ นะ
เอาไหมใส่ไข่ไม่ใส่ขิงเท่าไหร่
ใส่ไข่ไม่ใส่ขิง
เนี่ยสี่ ใส่ไข่ไม่ใส่ขิงสี่
นะแม่นะร้อย
ง่ายๆไปเลย
ร้อยยี่สิบบาทลูก
ไอ้จิบหายแล้ว
ร้อยยี่
ของผมมา
ก็มึงก็ไม่ใส่ขิงไงก็สี่คนนี่ไง
อ้าวพี่โต๊ดอันนี้ไปแล้วนี่ว่า
ฉันว่าเราต้องเราต้องคุยกันยาว ฮะ
กรอบมาก
ปิดปิดรายการยังปิดรายการยัง
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่
จบจบรายการนี้
ถ้าใส่ปรับฟาวครับ
สุดยอดครับอร่อยร้านนี้
คุยคุยกันได้เรื่องราคา
สบายบายนี่
นี่นี่ดูหน้าตา
อันนี้ชิดเหมยมาริบู
อันนี้ของมือกีตาร์ ลอง แล้วจะติดใจ ไป
ของแถมของแถม
เฮ้ยอย่างนี้ต้องโฆษณาโปรโมทร้านเพิ่ม
อ่ะ นู่นนู่นโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
มาเลยครับ
โจ๊กใส่ไข่ไม่เอาขิง
ร้านนี้หน้า
เทียมนะ
หน้าแฟมรีสอร์ท
ใส่ถุงนะพี่
โจ๊กยามเช้าชะอำครับหน้าแฟมรีสอร์ทมากินอร่อยจริงๆดีไม่ดีก็แถมบางโกให้ด้วย
ยอดครับ ยอด
คือนี่คือปลาตั้งโกของแถมของเขานะครับ
ดูหน้าตา โอเค แล้วเจอกัน ที่ไหนต่อนะพี่ต้น
แม่พิมพ์ไลท์
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปกินขนมหม้อแกง ที่แพงที่สุดในประเทศไทย
หม้อ หม้อใหญ่มาก ครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางเข้าบ้าน นี่เป็น
ร้าน
ร้านพิซซ่าที่เรารอกินมาสองวันแล้วเป็นไงพี่ต้น มากี่ทีก็ ปิดปิดตลอด
ป้ายเขียนไว้ว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทย
อร่อยสุดในประเทศดู แล้วเจอกันใหม่ ปีหน้าฮะ ไป